ตู้ที่เราพูดนะครับ
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คทดสอบเช็ค ทดสอบ เช็ค one two three ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มีสายไมค์นะครับเป็นสายไมค์อย่างดีนะครับยี่สิบห้าเมตรนะครับเป็นสายไมค์มือสองแต่ก็สภาพมือหนึ่งเลยนะครับผมนะเป็นสายไมค์ยี่สิบห้าเมตรนะครับเป็นตัวนี้เป็นสายสเตอร์นะครับนะเป็นสาย มีสามขั้วมีสามเส้นนะครับไม่ใช่สาย mono นะตัวนี้นะครับให้น้ำเสียงที่ดีนะครับสายอ่อนนะครับไม่แข็งไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับสายไม่ขาดในนะครับผมนะ มีที่รัดของกิฟให้นะครับมีหัวนะครับเป็นริดนะครับก็ทั้งสองฝั่งนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับนะ ทั้งสองด้านนะครับมีถุงไม้ให้นะครับมีไมโครโฟนหัวโตให้นะครับชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแบบโอนเงินปลายทางนะครับบวกเพิ่มหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับนะสินค้าอยู่กาฬสินธุ์เดี๋ยว test เสียงให้ชมกันนะครับได้สายไม้นะราคานี้ได้สายไม้ได้ตัวไม้ได้ถุงนะครับได้ถุงใส่ไม้นะครับแล้วก็ไม้นะครับตัวนี้จะเป็นไม้ หัวโตของทาดานะครับเป็นรุ่น เอส เอ็ม หกแปด นะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับใช้พูดนะครับดูดเสียงดีนะครับตัวนี้รับประกันว่าดูดเสียงดีแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้นะ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้นะครับสภาพไมค์ก็โอเคอยู่สวยอยู่นะครับสภาพโดยรวมคือสวยแต่ตำหนิมีตรงนี้นี่มีรอยตรงนี้นะครับ จะมีรอยตรงนี้นะครับ นี่รอยข่วนตรงนี้เฉยๆนะครับนี่เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็นรอย ไอ้อะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าขูดออกอยู่น่าจะเป็นกาวนะครับนี่ แต่หัวไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับสวยสภาพสวยนะครับก็จะมีตำหนิที่ผมว่าตัวนี้ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับลูกค้าทำไมเขาไม่ทำสวิตช์มาครับนะการทำสวิตช์มันก็เหมือนเพิ่มความต้านทานนั่นเองนะครับ ทำให้เสียงมันอาจจะไม่สดใสนี่ดูหัวไมค์ดูก่อนนะครับนี่ เป็นไงล่ะ สวยนะครับอืม หัวไมค์เป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะนี่ นี่ไม่ได้เป็นผ้านะไม่ได้เป็นอะไรนะข้างในก็จะเป็นไว้นะครับนี่เห็นไหม เป็นอลูมิเนียมนะครับ ราคานี้นะครับ รีบเลยนะครับรีบเลยนะเสียงดีนะครับ ดูเสียงดีให้โทนเสียงที่หนานะครับไมค์รุ่นนี้ให้โทนเสียงที่หนานะครับพร้อมสายไมค์นะครับแบบดีเป็นสายสเตอร์นะครับพร้อมแจ็คนะครับผมนะก็เป็นสายไมค์ที่โอเคนะครับฟังเสียงกันนะครับนี่ตู้ลำโพงอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ตู้ลำโพงอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับแปดนิ้วนะครับ
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า เสียงดีครับตัวนี้นะครับพูดไม่เหนื่อย
นะครับพูดไม่เหนื่อยนะใครที่ชอบน้ำเสียงหนาๆแล้วก็มีปลายหางที่ซิบๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับนะพร้อมสายไม้นะครับ มือสองสภาพดีนะครับใครที่สนใจนะครับนี่ นี่หน้าตู้ที่เราพูดนะครับ
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็คทดสอบเช็ค ทดสอบ เช็ค one two three ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค